สิ่งที่เราทำเราว่ามันเป็นวาสนาไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
บุญที่ทำวาสนาที่ทำแล้วทำเพิ่ม
อืม
ทำบุญเพื่อเป็นสะพานทำทานเพื่อเป็นเสบียงคือต่อ
ครับ
ต่อหมายความว่าเราซื่อสัตย์กับอาชีพเราเราเป็นอาชีพที่สะสมพระเครื่องแต่ก่อนนี้มีร้านเปิดวางพระเครื่องให้เขาเช่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ไปให้เขาเช่า
ครับ
เราก็เก็บสะสมเพราะเราเชื่อในพุทธคุณ
อืม
เราหลงไหลในเสน่หาของมวลสารรูปแบบศิลปะบรรพบุรุษได้สร้างทิ้งไว้ให้เราได้สะสมเราเชื่อว่าเป็นมงคลต่อชีวิตเราต่อครอบครัวเรา
ครับ อืม
เชื่อเหลือเกินว่าพุทธคุณของพระเครื่องพระบูชาที่สะสมจะส่งเสริมหนุนนำให้ครอบครัวมีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากสิ่งภัยอันตรายทั้งหลาย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อในพุทธคุณเราถึงได้สะสม
ครับ
แล้วบอกเลยวันนี้เราอะ ไม่ต้องเล่นพระเก๊เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเด็กรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่เข้ามาเนี่ย
อืม มีเหรอมีเหรอ มีคนแบบขายเราขายผ้าเก๊เหรอมีเหรอ
มี ก็ยังมีก็ยังทำกันอยู่ก็มี
อืมอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ความจริงสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลเนี่ยให้เช็คได้ตรวจสอบได้ในเมื่อมีบัตรแล้วพระของคุณเนี่ยเป็นพระแท้แท้แท้ทั่วโลกแท้แล้วเราซื้อด้วย
อืม อืม
วันหนึ่งเนี่ยพระเนี่ยนิกกี้ถือไว้แต่พระไม่อยู่พระโดนโจรกรรมไป
ครับ อ่า
ทำยังไงไปอยู่กับเนี่ยเอาไปอยู่กับตั้ม
ทำไม ตั้ม อืม
นิกกี้บอกเฮ้ยพระกูตั้มบอกไม่ใช่
นี่ไง
เออเอานี่ไปแจ้งความนี่คุณเซอร์เมื่อวันที่เท่าไหร่เป็นพระของคุณชื่อคุณอยู่ในเว็บไซต์
อ่า อ๋อมีชื่อ
นี่คือความมาตรฐาน
เอาสมมติว่าถ้าเกิดผมเช่าไปเงี้ยผมร้อนเงินผมอยากคืนกลับซื้อไหม
ก็ซื้อคือพระแท้คุณไม่ต้องไปกลัวถ้าสะสมถูกทิศถูกทาง
แต่หัก ครับ
ไม่ผิดวัดไม่ผิดกู
ครับ
รับรองมีมูลค่าเพิ่ม
อืม
แต่ราคาต้องกับความเป็นจริง
อ่าเดี๋ยวเราไปกันวันนี้นะครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปสถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลพ่อป๋องได้เตรียมเมนูเด็ดให้นิกกี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
เป็นไงจะพอดีอร่อยเลยหวานเค็มพอดี
อืมอร่อยมาก
มีมะนาวแล้วก็เค็มน้ำปลา
แสดงว่าผมมันเป็นลูกพ่อได้เลยเนี่ย
ได้
เออ แล้วพ่อพาเยอะด้วยอ่ะโอ้โหแต่พี่แต่ว่าถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะได้ทั้งวิชาได้ทั้งพระได้ทั้งแฟน
ปวดล้อยอกกูเหรอ
<laughs>
นิกกี้ชิมเลยช้อนนี่ช้อนนี่เลย
แต่ผมเอา อืมเยอะๆเยอะๆได้เลยเยอะๆได้เลย
เยอะๆเลยเหรอเยอะคลุกข้าว
เยอะๆได้เลยพี่ป๋องเยอะๆได้เลยมา นี่นะครับนี่พี่ป๋องบอกเผ็ดนะครับ
เผ็ด
แต่ผมกินเผ็ดได้นะครับข้าวนะครับ
เป็นไงจะพอดีอร่อยเลยหวานเค็มพอดีเป็นไง
อืมสะใจอ่ะสดชื่นพ่อผมก็ทำรสชาตินี้ มันมีกลิ่นมะนาวมีอะไรเปรี้ยวๆผมชอบ
เห็นไหมเนี่ยมีมะนาวแล้วก็เค็มน้ำปลา
อร่อยมาก แสดงว่าผมมันเป็นลูกพ่อได้เลยเนี่ย
ได้
เออ แล้วพ่อพาเยอะด้วยอ่ะ พ่อพาเยอะด้วย
เดี๋ยวไปกินบนโต๊ะ
ได้ครับ
นี่นะนี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูนี่
โหหอมอร่อยอืม
น้ำพริกแมงดาสูตรสุพรรณ
โอ้
นี่เรากินมาอย่างนี้ไงพ่อแม่ทำให้เรากินอย่างนี้
อร่อยมากที่บอกไม่เปิดร้านอาหารนะพี่น่าจะเปิด
นี้ เจ๊งเจ๊ง
จริงเหรอเคยเคยเปิดแจก
ก็เราใส่ของดีๆทั้งนั้นนะมึงไปคำไรอะไรอ่ะ
อ๋ออ่า อืม อ่าตอนนี้นะครับครอบครัวสุขสันต์นะครับกินกันบนโต๊ะนะครับอ่าพี่ป๋องแนะนำหน่อยครับพี่มีใครบ้างครับพี่ป๋องครับ
อืม ว่าดี นี่ลูกสาวนี่ลูกเขยติ้งโน้ตนะ
อ่า พี่ติ๊งโน้ต
ครับ
แชมป์หกสมัย
นักแข่ง
รถอะไร
โมโตสองใช่ไหมพี่
นักแข่งซูเปอร์ไบค์
อ่าซูเปอร์ไบค์แล้วก็เป็นเพื่อนปาล์มหยอย
ใช่
อ่าใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ไอ้หยอยไอ้หยอย
ปา พี่นี่อยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนตอนพี่อยู่เมื่อก่อนบ้านรวยอย่างนี้ไหมพี่บุ๊ค
โตมาก็จำได้ว่าก็ก็เริ่มมีแล้วอะค่ะแต่เขาบอกเมื่อก่อนเหมือนแบบตอนเด็กเราจำความไม่ได้หรอกแต่รู้ว่าแม่เป็นครู
ครับ
แล้วป้าเหมือนว่าเป็นยามมั้งในโรงเรียน
ฮะจริงเหรอยามในโรงเรียนเหรอเอาแล้ว
ใช่
อยู่มูลนิธิ
เป็นเป็นเป็นยามตอนนั้นตอนนั้นพี่
กลางคืนดูแลในโรงเรียนด้วย
ครับ
มูลนิธิด้วยอยู่นอนในนั้นไงเขาไม่เขามีบ้านพักให้
ครับ อ่า ครับ
ไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านต้องไปอาศัยมูลนิธิอยู่ไอ้นี่ไข่เค็มกินกับน้ำพริก
อืม โอ้โอ้ผมครับผมผมครับ
ลองดูเนี่ยไข่เค็ม
อาหารเยอะมากเลย ชีวิตมาเปลี่ยนไปเพราะพี่ป๋องเล่นพระเลยไหมหรือว่า
ก็ ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนก็คือมีเฮียอ้าสุพรรณน่ะชวนมาอยู่ด้วยเฮียอ้าเขาก็เป็นเซียนพระเมืองสุพรรณระดับแนวหน้าแกก็ให้โอกาสเราเราก็ไปเราก็ครูพักรักจำก็สอนเรา
ครับ
ก็จนทุกวันเนี่ยเข้าวงการพระเพราะเนี่ยผู้มีพระคุณก็คือเฮียอ้าสุพรรณอนุศักดิ์นาคกุลพัฒน์
ครับ อืม
ที่เรานับถือทางครอบครัวเราก็จะนับถือท่านเหมือนพ่อเรามีได้คนเดียวพ่อคนที่สองก็คือผู้มีพระคุณ
ครับ คือเฮีย
ก็เหมือนพ่อเราอีกคน
ไม่พี่ปุ๊กแล้วนี้พี่จะมาเป็นเซียนพระตามพ่อไหมเพราะพี่ติ๊งโน้ตทุกวันนี้พี่ก็เลิกขับแล้ว
ใช่เพิ่งเพิ่งจะหยุดสองปีนี้ครับ
มาเป็นเซียนพระ
แล้วทำไมจากขับรถมอเตอร์ไซค์ถึงมาศึกษาเรื่องพระแล้วพี่ตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
นี่กินกับน้ำพริก
ประสบการณ์ผมโดยตรงนะจริงๆแล้วผมเกือบเกือบเกือบเสีย
ครับ เกือบตายเลย
เกือบเสียชีวิตตอนที่บุรีรัมย์ปีสองพันยี่สิบ
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนประเทศไทยแข่งชิงแชมป์โลกครับ
ครับ
แล้วก็ล้ม
อ่า
เหมือนกับว่ากระดูกสันหลังหักกระดูกกระดูกหักประมาณสิบกว่าชิ้นน่ะ
อืม โอ้โห
โคม่าเลยแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ครับ
แบบสลบไปเลยแล้วตื่นมาก็เห็นคนแบบ
อืม
ยืนรอบแบบคนยืนรอบเตียงแต่เขาห้ามเยี่ยม
ครับ
จนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า คนที่ยืนรอบเตียงนั้นคือใคร
อ่า
ก็คือจำก็คือเหตุการณ์นั้นก็เคยรู้เลยว่า น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่ก็รักษาตัวประมาณสองเดือนแล้วก็หายเป็นปกติ
ครับ
ใช่ตอนนี้ก็เลยมาอยู่กับป๊าแล้วป๊าก็ทำบุญบ่อย
อ่า
เหมือนกับว่าเรา ก็ได้ไปร่วมบุญกับเขาบ่อยๆตอนช่วงแรกๆนะก่อนก่อนมาเจอคุณปุ๊ก
ครับอ๋อแสดงว่าพี่มาจากตอนแรกคือยังไม่ใช่เป็นแฟนพี่ปุ๊กก่อน
ยังยัง
มาเรื่องพระก่อน
มาเจอกันมาเจอกันที่วัดห้วยด้วน
พี่แอบจีบไหมตอนคุยตอนแรกแอบคุยไหมหรือว่าบอกพ่อเลย
ตอนนั้นเป็นวันเกิดพอดีใช่เพราะตอนนั้นผมเป็น เป็นสอทอ
ครับ
บ้านคุณแม่เขาเนี่ยอยู่แปดริ้วอยู่แล้ว
ครับ
ไม่รู้จะเอาข้าวสารเนี่ยประมาณพันถุงมั้งนะ
แจกชาวบ้าน
แจกบ่อย
ครับ
ก็เลยทำให้เราได้คุยกัน
เออ
แล้วคุยกันสักพักหนึ่งก็ขับจากแปดริ้วมานี่บ่อยๆ
ไปกลับแปดริ้วทุกวันสองเดือน
อ่า อืม
สองเดือน
แม่มาตามนะมา
<laughs>
ตามลูกกลับ
แม่ของพี่
ใช่
ติ๊กโน้ตเหรอ
เออ
เออ
แต่ว่า
ช่วงช่วงประมาณสองเดือนแล้วรถ
เขาก็ห่วงลูกเขาไง
อืม
แล้วรถเราก็มีปัญหาไง
ครับ
เราก็ต้องอยู่นี่เลย
อ่า
เราก็กลับบ้านไม่ได้แล้ว
โอ้โห แต่พี่แต่ว่าถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะ ได้ทั้งวิชา ได้ทั้งพระ ได้ทั้งแฟน
ปวดร้อยยอกกูเหรอ
พี่ปุ๊กแล้วงี้พี่อยากเป็นเซียนพระเหมือนพ่อไหม
ก็พยายามอยู่นะคะมันยากอยู่นะ
ศึกษา
อืม ยากไหมยากเหรอ
ยากยากอยู่
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเพราะว่าไปสถาบันของพี่ป๋องใช่ไหมพี่
อ่า เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อน เอาตอนนี้นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ พี่ป๋องครับ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับพี่
สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคล
นี่คือแสดงว่าสมมติผมมีพระประจำตระกูล แล้วผมอยากเช็คว่าแท้เพื่อมาออกใบ cert ไหมผมมาได้
มาได้ใครก็มาได้แต่ว่าแต่ว่า
อ่า แล้วเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมพี่ป๋องนิดหน่อย
ค่าใช้จ่ายก็องค์หนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยบาทถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่คนสะสมพระแม้แต่คนที่ที่เล่นพระดีกว่าเปิดร้านพระก็ยังต้องมาเซอร์ที่เรา
ครับ อืม
เพราะว่าคนลูกค้าเนี่ยเชื่อใจถ้ามีบัตรเราเนี่ยเขายินดีจ่ายเงิน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อการันตีโดย aci ดีกว่าย่อๆ
อ่า
aci เนี่ยมาตรฐานแท้ทั่วโลกเป็นที่ยอมรับสถาบันเรามีทั้งหมดห้าท่านเนี่ย
ครับ อืม
มีเฮียอ้าสุพรรณต้าบางแคบอยท่าพระจันทร์
อืม
นิวเมืองชน
อืม
ป๋องสุพรรณ
มี
แล้วบอกให้รู้นะแอดมินที่ทำงานเนี่ยประมาณร่วมสิบคนเนี่ย
ครับ ครับ
มีความรู้ความสามารถเป็นเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ประจักษ์ต่อในวงการพระรู้จักทุกคนเราชี้ได้ว่าพระทุกองค์แท้แล้วแท้อย่างไร
อืม
แล้วในเมื่อเก๊เก๊อย่างไงเราชี้ให้ได้ครับ
ครับ ขั้นตอนในการมาสมมติผมมีพระมาผมก็เดินมาถึงปุ๊บผมมาที่นี่
อ้าว
aci
นี่ไปที่นู่นครับ
อ่าผู้จัดการครับนะครับคุณติ๊งโน้ต
นี่เดี๋ยวนะครับให้
เดินไปนี่เลยค่ะ
อ่ามาตรงนี้นะครับอ่า
จะมาส่งพระก็เดินเข้ามาตรงนี้
อันนี้นะครับ
จะส่งส่งกี่องค์องค์เดียวใช่ไหมคะ
ตรงเดียวครับ
เราก็จะซื้อบัตรนะคะ
ครับ
ทำไมของจริงเลย
จะมีบัตรหนึ่งใบตะกร้า
ฟังดีๆที่คุยของเขาแพง
ปึ๊บปิดปั๊บ
เนี่ยเราต้องเขียนรายละเอียด ชื่อเจ้าของพระอะไรบัตรประชาชนรายละเอียดทุกอย่างค่ะ แล้วก็รายละเอียดของพระว่าเราส่งพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ไปถ่ายรูปด้านนี้
นี่นิกกี้พระแท้
ครับพ่อ
พระแท้นี่ดูนี่นี่มาดูมาดูเนี่ย
เดี๋ยวขอแวะแป๊บ แป๊บ
มันอยากมันอยากคุยเยอะ
แวะมาก่อน พระรูปหล่อเหรียญหล่อยอดนิยม
มึงนี่หล่อนะมึง
รู้
มึง
อ่
หรอ
นี่หล่อมากนะมึง
า อ่าอู้แต่พระเท่เลยเนี่ยตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์เลย
อืม เออพูดพูดคุยกับคุยคุยกับลูกค้ากูพูดชัดๆหน่อย
โอ้โหเกือบร้อยปี ฮะแสดงว่าพี่มีพระเยอะสิใช่ไหม
เนี่ยไม่มี
ใช่ไหมพี่
นี่นี่นี่หลวงพ่อเดิมเนี่ยเขามาส่งแท้
อ่า เหรอ
แบบคอมเมื่อกี้บัตรแท้
ครับ
เนี่ยแล้วก็เวลาของแท้เนี่ย มันก็จะสแกนได้ด้วย
ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์เลย
เนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
สมมติว่าพระองค์นี้เนี่ยเราส่งคือพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโพข้างหน้าอะไรข้างหลังเป็นแบบไหน
อืม โหเท่เนี่ย
แต่ถ้าเราอยากแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็สามารถใส่เนี่ยมี
professional อ๋อแสดงว่าสมมติเราไปซื้อซื้อขายกันต่อก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนได้ถือว่าหรือว่าเราจะมาเซอร์แล้วก็ไม่ต้องใส่ชื่อเราก็ได้เพื่อที่จะไปขายต่อ
เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อต้องเอาพระองค์จริงองค์นั้นมาด้วยนะ
เหมือนรถมีเล่มรถเลยพี่อ่า
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
คล้ายๆกัน
ใช่
ใช่
อ่าโอเค
ตามความมาตรฐาน
ตรวจสอบแล้วไง
นะครับ อ่าได้มาตรฐานมากนะครับใครอยากมานะครับมาได้นะครับ aci นะครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไม่มีตรวจผิดแน่นอน
ไม่มี
เออ
เพราะถ้าเราไม่รู้ข้อมูลเราคืนเงินเลยเราไม่ออกบัตรด้วย
ครับ อืม
ว่าแต่ถ้าคนไม่ยอมรับว่าเนี่ยเคยประกวดแล้วเคยมีบัตรนู้นบัตรนี้อะไรประกวดมาแล้วแต่มี
มีอ่ะมีเหรอ
มี
เยอะ
เยอะอย่างนั้นมีคนไปประกวดได้แชมป์ได้อะไรมาแล้วเอามาที่นี่
ได้อะไรมามาที่นี่ไม่ผ่านแล้วเนี่ยรับไม่ได้ก็
อ้าว ไม่โกรธพี่เหรอ
ก็คือมันเรื่องของเขา
อ่า
ไม่ใช่เรื่องของเรา
อ่า
เรื่องของเราเราให้ความกระจ่างแล้วไม่ใช่ว่าเออกูติดรางวัลกูซื้อมาซื้อคนนี้กูเชื่อคนนี้ก็ก็ความเชื่อของคุณก็ไม่มีใครบังคับ
มีไม่โดนเซียนพระหลอกมาแล้วมาเช็คแล้วปลอมมีไหม
มีเยอะเยอะหลายๆครั้งแล้วมีเซียนโทรมาอย่างงู้นอย่างนี้มาขอบอกขอไม่ได้ที่นี่
ขอ
ขอคืออะไรพี่บอกช่วยหน่อย
บางทีพระมีซ่อมช่วยหน่อยนะเอาซ่อมออกได้ไหมบอกไม่ได้บัตรออกไปแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นพระใครนะที่ตรวจเนี่ยเนี่ยที่มา
ใช่
อืม
เราก็ไม่รู้พระใครเราจะตรวจที่พระว่าพระนี่เป็นเนื้ออะไรพิมพ์อะไรถูกวัดถูกกู
ครับ อืม
ถูกเนื้อถูกพิมพ์ไหมเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยพระนิกกี้มาต้องแท้ไม่ใช่
ครับ อืม
อืม
พระใครใหญ่ๆแค่ไหนก็
มีเกรงใจไหมเกรงใจ
ไม่มีเกรงใจใครทั้งนั้นนะ
ไม่เกรงใจ
ไม่เกรงใจใครเลย
เออเราสร้างมาตรฐาน
อันนี้แล้วก็ประเมิน
อ่า
คือพระ
ราคา
เนี่ยมีมี
ประเมิน
อันนี้คือ
ใบประเมินราคาพระองค์นี้ราคาเท่าไหร่แล้วเราประเมินเราซื้อด้วยนะ
ซื้อทุกทุกองค์เลยเหรอ
ทุกองค์ทุกองค์ที่ให้เราประเมินยินดีรับเช่า
ทุกองค์
จริงเหรอ
ใช่ราคาที่เราประเมินอาจจะได้แค่เก้าเก้าสิบวัน
ในการเช่า